สิพาพี่น้องมาเมืองนะครับทอผ้า ตำบลเชียงอำเภอโพธิ์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นั้นครับ
สวัสดีค่ะ แม่การแม่อำพันธ์ธนุการ อยู่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่เก้าบ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่อำเภอชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า เป็นประธานกลุ่มฝ้ายแก้วไหมคำนี่ล่ะค่ะ
ไหมคำที่แม่การทอผ้าไหมของเฮานี่คือทอทอเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักครับ
ก็เป็นอาชีพเสริมค่ะ
เป็นอาชีพเสริมเนาะหลังจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกเฮามีจักคนครับกลุ่มของเฮา
นี้ยี่สิบคนค่ะ
ยี่สิบคนโอ้ถือว่าหลายนะครับยี่สิบคนนะครับ เป็นเป็นสมาชิกในบ้านเฮาเลยนะครับเนาะในหมู่เก่านี่นะครับผมจะทออยู่
ค่ะ
ส่วนร่วมหรือว่าทออยู่นำบ้านเฮาครับก็มีคือกันแม่นบ่
มีค่ะ อยู่นำอยู่นำอยู่นำบ้านก็มีค่ะ
อ๋อครับผมผ้าของกลุ่มเฮานี่คือได้ลงทะเบียน โอท็อป กับกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโพธิ์ชัยเลยเด้อครับเด้อตอนนี้ครับ อันนี้คือพาพี่น้องว่าเมืองกลุ่มนะครับกลุ่มทอผ้านะครับในอำเภอโพธิ์ชัยนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามคลิปมาจนจบนะครับ ขอบคุณครับ